เฮ้ยพี่ต้อยเฮ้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 ย
พูดทำไมนะพูดทำไม ใจเย็นใจเย็น พี่แจ็คจะร้องไห้แล้วก่อนเขารู้
โอ้โห ดูเป็นห่วงเป็นใยเนาะ
พี่ผม พี่ล้างน้ำพี่
พี่ใจเย็นพี่
พี่
พี่ใจเย็นมาก
สภาพแจ็คนำชัย
พี่ทำไมบ้าง
ตรงก่อนตรงก่อนพี่
เดินยัง
น้ำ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 
ไป
พี่ต้นพี่ต้น
ไม่สำคัญกูจะไปเองสำคัญตาพี่น้ำน้ำพี่แจ็ค
ขอตา
ขอตา
พี่ต้น
ขอยาย
เหี้ยใครเข้าตากู
พี่เบลอะน้ำหวานพี่เบลอะ ดูน้ำหวานพี่
ไปแล้ว
ไอ้เก๋แล้วแอบในรถ
โอ้โหเต็มหูเลยใครเนี่ย
เบลโดนจัง
ตายอยู่ใน
เอาทุกคนฟังก่อนเบลไอเบลไอเบลแกงเขียวหวาน
ไอเบล
แกงเขียวหวานไปเอาเนี่ยกูโดนแซงคิวเลยเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวปีหน้าวัดก็ไม่หาเลยแกงเขียวหวานเขาอะเฮ้ยแกงเขียวหวานจะเอา
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวผม พี่เบลหัวหน้าครับผมขอสักขันหนึ่งได้ไหมล่ะ
อันนึงจริงนะ
แหมสุภาพมากเลยลูกเอ้ยพี่การจะขออนุญาตก่อน
อะไรน้ำชัย
พี่แคทเขารอถ่ายรูปหมู่พี่แคทพี่แคทพี่แคทมาชุดเมื่อคืนเนี่ย ขึ้นรถแล้วไม่กลับบ้านเนี่ยจ้าแอบไปแล้วยังเห็นจ้านอนนอนด้วยนะ ไอ้พวกนี้มันของ
อะไรโดนเลยวะ
เปล่า
ข้างแล้ว
นะเขาถามที่จะกลับก่อน
โดนไหนโดนไหน
ไอ้ที่อะไรไอ้สัตว์ใครเข้ามากูเด้สัตว์มาเด้มาเด้
โอ้เบลแม่งเร็ว ใครมันดีดมันดีดมาให้เบลอะ
มันต้องกลับมาอยู่แล้วมันต้องกลับมามันไหนแล้วหรอก
แอบด้วยแถวเนี้ยแหละ
ไปไหนไม่ได้หรอก
ก็มา
โอ้ยเลือด
ไอ้เก๋แอบ
ทำไมกูล้างยังไงไม่หมดวะใจ
โอ้ไอ้เก๋นะไอ้เก๋เอาแป้งอะเอาแป้งมาปะไอ้เก๋แม่งไม่ออกแม่ง
ในรถมันอยู่ในรถเหรอ
แป้งมาดีเลยแป้งหนักๆเลยเอาแป้งไม่มีผสมนี่
มันอยู่ในรถเหรอ
กูจะ
โอ้ยโอ้ยเฮีย
เฮ้ยพี่เอาไงพี่ พี่เอาไง
โอ้ยเฮียแกงอีกแม่เย็ด
แป้งไปไหนหมดวะ